ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะครับกรณีพรรคก้าวไกลเสนอแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 ว่าล้มล้างการปกครองหรือไม่
ครับ
ศาลมีคำวินิจฉัยมาเอาแบบแปลไทยเป็นไทยเลยนะครับผมไม่พูดภาษากฎหมายนะฮะแต่ความหมายตรงแน่นอนคือ
ครับ
1. ศาลบอกว่าพรรคก้าวไกลและคุณพิธาเนี่ยเสนอแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 เนี่ยถือว่าเป็นการบ่อนเซาะนะฮะ บั่นทอนสถาบันพระมหากษัตริย์และนำไปสู่การล้มล้างการปกครองในที่สุด
อ่า
เท่ากับศาลบอกว่าการแก้ 112 เนี่ยคือการล้มล้างการปกครองแล้วนะครับ
และสั่งให้ยุติการกระทำ
และ 2 สั่งให้ยุติการกระทำที่เป็นการนำไปสู่การแก้ไขมาตรา 112 ทั้งพูดทั้งทำทั้งไปชุมนุมทั้งการโฆษณาประชาสัมพันธ์หยุดให้หมดนะครับ
ครับ
นะบอกว่าหยุดให้หมดนะครับเพราะว่า ให้ถึงแม้จะแก้ไขผ่านระบบรัฐสภาแต่ต้องทำโดยชอบเพราะศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าพรรคก้าวไกลนั้นซ่อนตัวอยู่ในระบบรัฐสภาเพื่อที่จะอาศัยความเป็นรัฐสภาในการนำไปสู่การล้มล้างการปกครองนี่วินิจฉัยอย่างนี้นะฮะคนเลยสงสัยว่าเมื่อวินิจฉัยอย่างนี้แล้วมันจะนำไปสู่การยุบพรรคไหมเพราะไม่เห็นศาลบอกเลยว่าต้องยุบพรรคหรือตัดสิทธิ์นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องถามนักกฎหมายมหาชนนะครับ
ครับ อืม ครับ อ่า ครับ
อาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลนะ จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะนิติศาสตร์นะครับสวัสดีครับอาจารย์ปริญญาครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณติ่งครับ
ครับ
ครับ
เอาสั้นๆเลยอาจารย์ฮะอาจารย์ฟังดูแล้วเนี่ยก็คือว่าศาลเนี่ยวินิจฉัยแล้วว่าการแก้มาตรา 112 ถึงแม้จะเป็นการนำเสนอพรบผ่านระบบรัฐสภาแต่การแก้ไขกฎหมาย 112 เนี่ย เขาเรียกว่า มีวาระซ่อนเร้นที่จะบั่นทอนสถาบันมันก็จะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขถูกไหมครับ
ความจริงแล้วเนี่ยเรื่องการคำถามคุณติ่งเรื่องยุบพรรคเนี่ยเพราะว่ามาตรา 49 ของรัฐธรรมนูญเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจเพียงแค่สั่งให้หยุดการกระทำนะครับเพราะร้องตามมาตรา
ครับ ฮะ
49 เนี่ยคือผู้ใดพบเห็นการกระทำที่เป็นการล้มล้าง การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
สั่งให้หยุดการกระทำนะครับนั้นประเด็นของเรื่องก็คือว่าไม่ถึงยุบพรรคนะครับเพียงแต่ว่าในพรบพรรคการเมืองมาตรา
ฮะ ซึ่งวันนี้ก็สั่ง ฮะ
92 เนี่ย นะครับมันบัญญัติว่าถ้ากกต.เห็นว่ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่ามีการกระทำที่เป็นการล้มล้างระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเกิดขึ้นนะครับหรืออาจ การกระทำนั้นอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยก็ให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยุบพรรคนั้น
คือหมายความว่าต้องมียกต่อืไปถูกไหมอาจารย์ต้องมียกต่อไป
ว่าง่ายๆค อการที่ศา ลวินิจฉัยว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นการล้มล้างระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยก็แปลว่า มันจะนำไปสู่การ คำร้องต่อไปของกกต.แหละครับต้องดูว่ากกต.ว่าไงต่อแต่ว่า
ครับ อ๋อ
พรบพรรคการเมืองมันเขียนอย่างเงี้ย นะครับกกต.ถ้ามีหลักฐานควรเชื่อได้ก็ต้องยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยุบต่อไปเรื่องที่สองครับก็
อ๋อ
ฮะ
คือเรื่องการกระทำทั้งหลายที่เขาสั่งให้หยุดผมเข้าใจว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องของการห้ามแก้มาตรา 112 เสียทีเดียว
ครับ
คงพูดถึงประเด็นแวดล้อมทั้งหมดที่ทำไปสู่การดำเนินการเนี่ยครับ
อ่า คือ พฤติกรรมแวดล้อมคือเช่นการชุมนุมการให้ประกันการไป ขึ้นปราศัยอะไรพวกนี้ถูกไหมฮะ
ครับนั่นแหละผมคิดว่าประเด็นที่เขา เขียนในนั้นเนี่ยก็คงจะหมายถึงสิ่งที่นำเสนอสิ่งที่แสดงออกอะไรเงี้ยนะครับคือเป็นเรื่องที่เราคงต้องดูกันต่อไปนะครับแต่ความหมายคือเท่ากับว่าให้พรรคก้าวไกลหยุดการดำเนินการในเรื่อง
ครับ ฮะ
นี้
ครับ
นะครับแต่ว่าไม่คงจะไม่ได้หมายความว่ากฎหมายหนึ่งฉบับหนึ่งฉบับใดจะแก้ไม่ได้
ครับ
เพียงแต่
ฮะ
อืม
คงหมายถึงวิธีการนำเสนอวิธีการพูดวิธีการอะไรเนี่ยนะครับอันนี้เหมือนกับศาลท่าน สั่งให้หยุดคือไปที่
อืม
พรรคก้าวไกลโดยตรง
ครับ
ครับ
แต่
ซึ่งคงต้องติดตามดูต่อไปครับ
มีเนื้อหาหนึ่งบอกว่าเนี่ย
เรื่องคำร้องต่อไป
ศาลเนี่ยนะครับวินิจฉัยให้ยกเลิกและไม่ให้แก้ไขมาตรา112ด้วยวิธีการที่ไม่ชอบด้วยกระบวนการทางนิติบัญญัติที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยเนี่ยตรงนี้มีผลไหม
ซึ่งอันเนี้ยถ้าพูดโดยรวบรัดเนี่ยนะครับ
ครับ
อืม
ก็คือต้องบอกว่าการแก้เนี่ยมันแก้ในสภา
ครับ
ครับ
นะครับไอ้การไปพูดว่าจะแก้มันยังไม่ได้แก้
ครับ
นะครับก็ต้องดูตรงนี้ให้ดีๆครับผมเองก็เห็นว่ามันก็ค่อนข้างจะ
อืม
เหมือนรวบรัดไปหน่อยนึงว่าแค่เสนอแก้เท่ากับว่าล้มล้างแล้วแต่ท่านใช้คำว่าเซาะก่อนบ่อนทำลาย
อืม อืม
ความหมายคืออาจจะไม่ทำลายล้างโดยตรงแต่ว่านำไปสู่สิ่งนี้ นะครับคือค่อยๆเซาะค่อยๆบ่อนทำลายประมาณนี้ผมว่านี่คือแนวทางที่ศาลชี้ออก
อืม
ครับ
มานะครับซึ่งก็เป็นข้อที่
ครับ
เรียกว่า
อ่า
โดยสรุปเนี่ยอันที่หนึ่งนะครับก็คือ
ครับครับ
ดูกกต.ต่อครับว่ากกต.จะยื่นคำร้อง ต่อศาลรัฐธรรมนูญต่อไป
อืม
เมื่อไหร่ยังไงนะครับอันที่สองคือเดี๋ยวดูท่าทีของพรรคก้าวไกลว่าตอบยังไงแต่เท่าที่ฟังคำวินิจฉัยเนี่ยก็คือเหมือนสั่งให้ยุติ
ฮะ
นะครับการกระทำที่เกี่ยวกับการดำเนินการแก้ไขมาตรานี้แต่ว่า ท่านยังไม่ได้ถึงกับบอกว่าห้ามแก้ นะฮะใช่ไหม
ครับครับ
แต่บอกถ้าแก้แบบนี้ เป็นการเซาะก่อนบ่อนทำลายถ้าฟังดูนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาจะแถลงนะครับน้อมรับปฏิบัติอย่างไรต่อไปครับ
ครับ เอาละครับ
ก็คือเอาสั้นๆนะก็คือหมายว่าวันนี้ถึงไม่มีคำสั่งยุบพรรคแต่ว่าก็ต้องรอดูกกต.อาจจะมีเหล่านักร้องทั้งหลายไปร้องกกต.ว่าพรรคก้าวไกลเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองเพื่อให้กกต.
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
นั้นยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญอีกรอบหนึ่งถูกไหมฮะต้องรอดูยกต่อไป
ครับครับ ครับ ครับครับ ครับครับผมครับ
นะฮะ
ครับ
ครับครับโอเคครับ
โอเคฮะ
ครับ
ขอบคุณนะครับอาจารย์ครับ
งั้นรบกวนอาจารย์ปริญญาเท่านี้นะขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ฮะ นี่นะฮะก็คือคำสั่งยุบพรรคเนี่ยยังไม่มีวันนี้
อ่า ครับ
นะครับแต่ไม่ได้หมายว่าจะไม่มี <laughs> ก็หมายความว่าเดี๋ยวเหล่านักร้องคุณศรีสุวรรณศรีสุวรรณตัดไปแล้วไม่ได้ มีคดีแล้ว
มีท่านอื่นอีก
คุณเรืองไกรคุณสนธิยาสวัสดีหรือแม้แต่ผู้ร้องวันนี้
ครับ ครับ
ที่ไปร้องเอาผิดกับคุณพิธากับพรรคก้าวไกลเขาก็ต้องยื่นต่อกกต.
ครับ อืม ครับ
และกกต.ก็ต้องไปเดือดร้อนศาลรัฐธรรมนูญอีกรอบหนึ่งว่า
ครับ
นะการกระทำทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยหรือเปล่า
อืม ผู้ร้องวันนี้เนี่ยพี่ติ่งฮะก็คือเป็นคำร้องของนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรทนายความของอดีตพระพุทธอิสระ
ครับ ฮะ
เป็นคนร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญนะ
ครับ
ก็อาจจะเป็นท่านนี้แหละ
ฮะ
ร้องต่อหรือเปล่า
ครับ
เออ
ก็ไปร้องต่อได้ฮะก็ทุกคนก็ร้องต่อได้เพราะทุกคนเนี่ยฟังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาแล้วก็เอาคำวินิจฉัยเนี่ยเป็นสารตั้งต้นในการไปร้องต่อกกต.
ครับ ครับ
นะเพื่อให้กกต.นั้นส่งเรื่องกลับไปศาลรัฐธรรมนูญอีกรอบหนึ่ง
ครับ
และคราวนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็จะใช้ นะก็จะใช้เวลาในการสอบสวนสืบสวนนะสอบซักถามพยานอะไรต่ออะไรก็ว่าไป และก็ต้องกำหนดนัดมาอีกวันหนึ่งนะ
ครับ
ยังมีอีกนัดหนึ่งอย่างที่ผมบอกว่ายกต่อไปเนี่ยนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวันนี้ก็พูดชัดเจนว่านะว่าถ้าทำอย่างนี้มันจะนำไปสู่การล้มล้างการปกครอง และก็สั่งห้ามทำอย่างนี้ทั้งหมดคำถามก็คือสั่งเขาแล้วว่าห้ามทำนะแต่จะนำไปสู่การยุบพรรคหรือเปล่ายังบอกว่ามันมียกต่อไป
ครับ
ซึ่งจะเป็นยกสุดท้ายแน่นอนนะว่าจะยุบไม่ยุบนะพรรคก้าวไกลแต่ถ้ามองตามนักกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าโอ้การศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยชี้ชัดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะนำไปสู่การค่อนข้างจะนำไปสู่การยุบพรรคแหละพูดง่ายๆนะฮะ
อืม อืม อืม
นี่พูดกันแบบ คาดการณ์กันไว้เลยนะครับมันก็อาจจะเป็นไปตามร่องของมันนะต้องเป็นอย่างนี้ฮะ
อืม ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ มีอยู่บางช่วงบางตอนในเนื้อหาเนี่ยศาลมองว่าเนี่ย เรื่องนี้ทางคุณพิธาและพรรคก้าวไกลเนี่ยใช้เป็นนโยบายของพรรคก้าวไกลด้วยเหมือนกับว่า ใช้เป็น นโยบายหาเสียงต่อเนื่องเนี่ยเป็นการนำสถาบันลงมาเพื่อหวังผลเสียงในการเลือกตั้ง
ครับ คือก็เอาพูดง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะฮะคือพรรคก้าวไกลเนี่ยอยากจะแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 เนี่ยไม่ให้มันเป็นหมวดความมั่นคง
ครับ
ควรจะเป็นแค่หมิ่นประมาทหรือควรจะมีใครฟ้องไม่ใช่ใครก็ฟ้องได้
ครับ ครับ
เช่นให้สำนักพระราชวังฟ้องศาลท่านก็บอกชัดเจนเลยว่าเป็นการดึงสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมาเป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชน
ครับ
อันนี้มันก็เท่ากับบ่อนเซาะสถาบันนี่ผมเอาตามคำวินิจฉัยเลยนะไม่ได้พูดเองนะ
ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
อืม
และการแก้ไขมาตรา 112 เนี่ยเขาบอกว่าทำไปโดยมีพรรคก้าวไกลกับผู้ร้องเนี่ยเพียงพรรคเดียวไม่มีพรรคอื่นเลยที่เขาเสนอ
อืม
นะและศาลท่านก็ไปอ้างคนที่ปราศัยพวกเด็กๆที่แก้ 112 เนี่ย
อ่า
ขึ้นเวทีปราศัยบางคนโดนติดคุกด้วยคดี
ครับ
112 ก็มีพรรคก้าวไกลไปประกัน
อ่า
นะหรือแม้แต่ผู้สมัครผู้สสพรรคก้าวไกลปัจจุบันเนี่ยมีคดีเรื่อง 112 ค้างคนละคดี2คดีเนี่ยก็มีอยู่เพราะนั้นเห็นชัดเจนถึงแม้จะบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้แก้ไขหรือว่าเสนอไปแล้วมันตกลงแต่ท่านก็บอกว่าในเว็บไซต์ของพรรคก้าวไกลนั้นยังมีเนื้อหาว่าด้วยการแก้ไขมาตรา
ครับ
112 อยู่
อืม
นี่ผมเอามาหมดเลยนะเพราะศาลรัฐธรรมนูญตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
4-5 ท่านเนี่ยท่านก็พูดซ้ำไปซ้ำมาอยู่เรื่องพวกนี้ฮะเพราะนั้น
อืม
ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่านะ ศาลวินิจฉัยเนี่ยเพื่อปกป้องคุ้มครองระบบการปกครองของประเทศที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะไม่ใช่ให้เกิดการบั่นทอนทำลายรัฐธรรมนูญมาตรานี้มันถึงกำเนิดขึ้นมามันถึงมีการกำหนดโทษไว้เพื่อป้องปรามนะให้คนที่รับผิดได้รับโทษทางอาญาและจำเป็นที่ต้องมีโทษที่มันหนักนะครับเพื่อปกป้องคุ้มครองสถาบัน
ครับ ครับ
มันก็คือการคุ้มครองระบอบการปกครอง
ครับ
นี่ศาลท่านพูดอย่างนี้
อืม
แล้วก็อย่างที่อาจารย์ปริญญาบอกว่าศาลท่านบอกว่าไม่ให้ไปพูดนะไปปราศัยไปเขียนไปโฆษณาเรื่องการแก้มาตรา 112 โดยที่ไม่อะไรนะ ไม่เป็นไปตามหลักการของระบบรัฐสภา
อ่า
คือไม่ชอบหรือไม่ชอบแต่ไม่ได้หมายว่าจะแก้ไม่ได้ที่เมื่อกี้อาจารย์ปริญญาพูดถูกไหมฮะ
อ่า หมายว่าถ้าแก้ก็ไปตามระบบของสภา
แต่สิ่งที่ผมจะบอกคุณก็คือพรรคก้าวไกลแก้ไม่ได้แล้ว
อืม
เพราะว่าศาลเนี่ยสั่งโดยตรงกับคุณพิธากับพรรคก้าวไกล
ครับ
แต่ว่าจะให้เป็นพรรคพลังประชารัฐเสนอแก้เหรอฮะพรรครวมไทยสร้างชาติเสนอแก้เหรอครับ
เออ เออ
พรรคเพื่อไทยเสนอแก้เหรอครับเขาเจอคำวินิจฉัยอย่างนี้เข้าไปก็วิ่งกันวิ่งกันวิ่งกัน
เออ คือพรรคที่พี่ติ่งพูดเนี่ยเขาพูดมาตั้งแต่ตอนจับมือตั้งรัฐบาลแล้วว่าเขาไม่แตะไม่แตะไม่แตะเนี่ย
วิ่งกัน ครับ
ไม่มีทางอ่ะ
ก็หมายความว่ามันจะไม่มีการเสนอการแก้ไขกฎหมายมาตรา112แล้วถ้าไม่ใช่พรรคก้าวไกลเสนอเพราะคำวินิจฉัยนี่ค่อนข้างชัดเจนนะครับและถ้าใครเสนอมาก็จะต้องโดนร้องอย่างนี้แน่นอนและคำวินิจฉัยเนี่ยจะไม่เปลี่ยนแปลงฮะก็จะเป็นแนวทางไปเลยฮะ
เออ เออ ครับ ครับ พี่ติ่งในช่วงท้ายของคำวินิจฉัยเนี่ยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบอกด้วยนะฝากไปถึง ผู้ที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์คำวินิจฉัยนะฮะถ้ามีถ้อยคำหรือมีความหมายหยาบคายเสียดสีอาฆาตมาตร้ายนะฮะบอกว่าจะมีความผิดฐานละเมิดอำนาจศาล มีโทษทั้งตักเตือนจำคุกหรือปรับไม่เกิน 50,000 บาท
ครับ
นี่นะ
เพราะท่านรู้นี่ฮะว่าคดีนี้
ครับ
คนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
ครับ
และศาลท่านก็รู้ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ไม่ใช่พรรคตัวเปล่าเล่าเปื่อยเขาก็มีผู้สนับสนุนมีผู้
ครับ
support
ครับ
มีแฟนคลับของเขานะฮะท่านถึงบอกว่าคำวินิจฉัยนี้อาจจะถูกใจบางคนอาจจะไม่ถูกใจบางท่าน
ครับ ครับ
แต่จงคำนึงไว้ตลอดเวลาว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นถูกปกป้องคุ้มครองด้วยกฎหมาย
ครับ
คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นถือว่ามีผลผูกพันต่อทุกองค์กรนะฮะทุกองค์กรเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ต้องปรามไว้ก่อนเพราะรู้อยู่แล้วว่านะฮะศาลจะต้องโดนอะไรบ้างจากแฟนคลับของพรรคก้าวไกลหรือจากคนที่เขาไม่เห็นด้วย
ครับ ครับ
ส่วนคำสรรเสริญเยินยอก็จะมาจากกลุ่มที่เห็นด้วยนี่ศาลท่านก็รู้อยู่แล้วท่านก็ต้องปองปรามไว้ก่อน
อ่า ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนทั่วไปก็รู้อยู่แล้วคุณบรรจงว่าเราไปละเมิดอำนาจศาลไม่ได้นะฮะ
ครับ
ไอ้สิ่งที่เราพูดกันเนี่ยคือเราพูดนะฮะจากคำวินิจฉัยเราพูดจากว่าเรื่องจากตอนนี้ไปมันจะเป็นยังไงต่อนะแต่ละคนเขาต่อสู้กันอย่างไร
ครับ อืม
และที่สำคัญการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา112เนี่ยนะศาลท่านก็บอกไว้แล้วว่าถ้ามันไม่ชอบด้วยหลักการของระบบนิติบัญญัติเนี่ยนะซึ่งก็หมายความว่าท่านก็พูดชัดเจนแล้วเนี่ยฮะไม่ให้พรรคก้าวไกลกับผู้ถูกร้องเนี่ย ไปทำเรื่องนี้อีกไม่ให้ทำแล้วนะไม่ทำเรื่องนี้อีก
ครับ ครับ
ส่วนเรื่องการยุบพรรคก็อย่างที่ผมบอกว่า
ครับ
ยังมียกต่อไปนะ
เดี๋ยวรอดู
ยังมียกต่อไปครับ
ก็เดี๋ยวทางพรรคก้าวไกลเขาจะแถลงตอน 4 โมงเย็นว่าท่าทีของพรรคเขาจะว่ายังไงต่อ
ครับ เดี๋ยวมาช่วงรายการคุณก็ไปฟังกันแล้วกันนะฮะว่าคุณพิธาหรือว่าฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อก้าวไกลนั้น
ครับ ครับ
เขาจะ แถลงอย่างไรแต่อย่างที่คุณบอกอะศาลบอกไว้แล้วนี่ฮะว่าคุณไม่สามารถละเมิดอำนาจศาลได้เขาก็คงจะบอกไปตามที่เขานะฮะได้ให้การกับศาลนั่นแหละครับนี่บรรยากาศสดๆที่ไหนฮะ
ครับ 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 อันนี้ที่พรรคก้าวไกล
ที่พรรคก้าวไกลนะครับ
ภาพที่พรรคก้าวไกลล่าสุด
นี่คือ หลังจากทราบคำวินิจฉัยแล้วนะครับตอนนี้ก็คงจะต้องประมวลคำวินิจฉัยแล้วก็จะต้องแถลงข่าวแล้วนะครับว่าเป็นเรื่องปกติของพรรคก้าวไกลว่าหลังจากนี้ไปเขาจะทำอย่างไรต่อนะฮะ
ครับ ครับ ครับ